สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WutChaiRealLife ในการแนะนำเส้นทางในวันนี้นะครับบนเส้นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 24 สายทางจากต่างระดับสีคิ้ว อุบลราชธานี ปัจจุบันนี้เรียกว่าถนนสีคิ้ววารินชำราบหรือชื่อเดิมว่า ถนนโชคชัยเดชอุดมนะครับ เป็นสายทางที่แยกออกจากทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2 ถนนมิตรภาพที่ต่างระดับสีคิ้วที่กิโลเมตรที่ 0 ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างหรือเรียกว่าอีสานใต้นะครับ เราจะพาท่านเดินทางจากแยกต่างระดับสีคิ้วผ่านแยกปักธงชัยและไปสิ้นสุดที่ แยกโชคชัยบนถนนสาย 24 นี้นะครับ บนถนนสายทางนี้เป็นถนน 4 ช่องจราจรนะครับ มี 2 ช่องจราจรทิศทางไปกลับนะครับส่วนในอนาคตข้างหน้าก็น่าจะมีการขยายทางเพิ่มถ้ามีการจราจรคับคั่งหรือแน่นหนานะครับ ถนนในช่วงจากแยกต่างระดับสีคิ้วถึงแยกปักธงชัยนะครับเป็นระยะทางประมาณ 40 กิโลเมตรนะครับถ้าชิดซ้ายออกซ้ายไปทางนครราชสีมาชิดขวาไปออก แยกไฟแดงเลี้ยวขวาไปทาง ปักธงชัยบนถนน 304 นะครับ ตรงนี้คือสะพานต่างระดับ ยกข้ามแยกปักธงชัยบนถนนทล 304 ปักธงชัยนครราชสีมานะครับถนนตั้งแต่ช่วงตัดแยกปักธงชัยนครราชสีมาสายทล 24 จนถึงแยกโชคชัยมีระยะทางประมาณ 15 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ยังมีการสร้างสะพานต่างระดับ 5 แห่งยกข้าม บนถนนสายนี้นะครับ เพื่อต้องการให้รถยนต์ ยูเทิร์นใต้สะพานทั้งขาไปและขากลับ ได้ทั้งสองทิศทางด้วย การสร้างสะพาน 5 แห่งนี้ก็แล้วเสร็จสมบูรณ์รถวิ่งได้สะดวกรวดเร็วไม่ต้อง ไปติดรอรถยูเทิร์นบนถนน สายทล 24 นี้นะครับ ในช่วงของเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2568 นี้จะได้แนะนำเส้นทางในช่วงวันหยุดวันเข้าพรรษาของเดือนนี้ นะครับซึ่งเป็นเดือนเข้าพรรษาหยุดยาวและปลายเดือนนี้ก็เป็นวันหยุดตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10ถ้าใครหยุดก็สามารถเดินทางไปภาคอีสานตอนใต้โดยใช้เส้นทางนี้ได้สะดวกรวดเร็วและปลอดภัยนะครับ ตรงนี้คือสะพานต่างระดับสะพานแรกที่ยกข้ามถนนนี้เป็นสะพานที่ 1 เป็นทิศทางที่วิ่งตรงไปแยก โชคชัย หรือมุ่งหน้าไปทางจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ท่านจะสังเกตเห็นนะครับ ถนนเส้นนี้และก็สะพานเป็นถนนที่ราบเรียบวิ่งสะดวกสบายนะครับ เป็นถนนสวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็มีวิวทิวทัศน์รอบข้างเขียวชอุ่มไปสองข้างทางเลยนะครับ จากการดูนะครับ ระยะห่างจากสะพานแรกกับสะพานที่2มีระยะห่างประมาณ 1 กิโลครึ่งนะครับ ในช่วงนี้ก็คือสะพานต่างระดับยกข้ามถนนซึ่งเป็นสะพานแห่งที่2นะครับ นอกจากนี้ถนนเส้นนี้นอกจากการสร้างสะพานและถนนที่ดูสวยงามแล้วก็ยังมีการ ตกแต่ง ประดับไฟให้แสงสว่างในช่วงกลางคืนของคนเดินทาง ได้รับความ สะดวกและ เดินทางปลอดภัยบนเส้นทางนี้นะครับ ตรงนี้คือสะพานต่างระดับยกข้ามถนน ซึ่งเป็นสะพานแห่งที่3นะครับ ถ้าใครมาเที่ยวหรือได้วิ่งบนถนนทลสาย 24 นี้นะครับ ในเดือนนี้ฤดูนี้นะครับ มองไปทาง ข้างๆสองข้างทางนี้ก็จะเห็น สีเขียวขจีไปหมดนะครับ อาจจะเห็นไร่มันไร่อ้อยหรือไร่ข้าวโพด ปลูกยาวเหยียด สองข้างทางถนนนี้สุดหูสุดตาเลยนะครับ ดูแล้วมีความ ร่มรื่นสดชื่น สบายตาวิวทิวทัศน์สวยงามมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือสะพานอีกแห่งหนึ่ง เป็นสะพานต่างระดับยกข้ามถนน ซึ่งเป็นสะพานแห่งที่4นะครับ เราวิ่งมาถึงช่วงถนน ช่วงที่มีสะพานต่างระดับยกข้ามถนน เป็นสะพานแห่งที่5แล้วนะครับ ซึ่งสะพานทั้ง5แห่งนี้รถสามารถยูเทิร์นใต้สะพานได้ ทำให้การจราจรไม่ติดขัดกับรถยนต์ที่วิ่งตรงมาบนสายเมนหลักนะครับ ชมต่อและเดินทางต่อนะครับ บนถนนที่สวยงามใหม่เอี่ยมนะครับ ในการ ปรับปรุงเส้นทางทล24ช่วงสีคิ้ว โชคชัยนี้นะครับ มาถึงช่วงนี้ท่านจะสังเกตเห็นนะครับ ช่วงเกาะกลางก็จะมีการเว้นพื้นที่ไว้นะครับสำหรับทำฉากสะพานยกระดับข้ามแยกโชคชัยนะครับตอนนี้เขากำลังสร้างอยู่นะครับ แต่ว่ายังทำไม่เสร็จนะครับ ถ้าใครวิ่งบน เส้นถนนนี้นะครับ ต้องการที่จะไป ทางจังหวัดนครราชสีมาก็ชิดซ้ายและเลี้ยวซ้าย <coughs> บนถนนทล224นี้หรือวิ่งไปทางจังหวัดขอนแก่นได้นะครับส่วนใครที่ต้องการที่จะไปทางอำเภอโชคชัยก็ต้องวิ่งตามลูกศรที่เขากำหนดให้นะครับเพราะช่วงนี้เป็น ช่วงที่กำลังก่อสร้างสะพานยกระดับข้ามแยก โชคชัยนี้นะครับให้ทุกคนปฏิบัติตาม กฎจราจรและก็ ไฟเตือนและก็ลูกศร ในแยกนี้ด้วยนะครับ เพราะสามารถที่จะ ป้องกัน ความปลอดภัยหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดอุบัติเหตุในช่วง การก่อสร้าง สะพานนี้นะครับ ถ้าสะพานสร้างเสร็จ ในอนาคตข้างหน้าใกล้ๆนี้นะครับ สะพานนี้ก็สามารถที่จะ ทำให้การเดินทางสะดวกรวดเร็ว จากแยกต่างระดับสีคิ้ว ข้ามแยกปักธงชัย และก็มาข้ามแยก โชคชัยวิ่งตรงไปทาง จังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีได้สะดวกรวดเร็วโดยไม่มีสัญญาณไฟ แดง ติดนะฮะให้คอย ในการ เดินทางก็จะสามารถ ร่นระยะเวลาเดินทางให้ ได้เร็วขึ้นนะครับ เราได้พาท่าน เดินทางตั้งแต่ ต่างระดับสีคิ้วมาถึง แยกโชคชัยนะครับ ในครั้งนี้ก็เป็นช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ หวังว่าท่านคงได้รับประโยชน์ในการ ดูคลิปนะครับ ขอให้ท่านช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง WutChaiRealLife ด้วยนะครับและก็ติดตามคลิปใหม่ๆที่ เราเสนอให้ท่าน ติดตามดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปและขอให้ท่านดูแลรักษาสุขภาพ ของท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ